ดีดลงสองเทียนะครับผมตามจังหวะ เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับ บัดนี้เขามาฝึกกับพิณนะครับเด้อบัดเนี่ยเอาละมาลงสนามจริงนะครับผม ลงสนามจริงนะครับผม การดีดนะครับดีดกับจังหวะนะครับให้ดีดทีละสายนะครับให้ดีดทีละสายนะครับเด้อให้ดีดสายหนึ่งก่อนนะ อืมให้ดีดลงอย่างเดียวสายหนึ่ง ให้ฝึกมือขวาก่อนนะครับฝึกมือขวามันคุ้นเคย เพราะว่า timing เนี่ยเอิ้น timing เนาะจังหวะนี่มือขวานี่ที่เป็นหลักนะครับเป็นหลักเป็นเสาเข็มเลยแหละครับอืม อ่าเพราะฉะนั้นให้เราฝึกกับจังหวะแบบนี้นะครับผม ฝึกกับเปิด metronome ขึ้นมาเลยครับเปิด metronome ขึ้นมาแล้วก็ดีด ดีดจังหวะตบนะครับที่เขาฝึกไปที่แรกนะครับอืม เนี่ย เนี่ย ดีดลงอย่างเดียวก่อนนะครับเด้อ อ่า หนึ่ง ดีดให้มันตรงนะครับเด้อเดี๋ยวผมลด volume ลงก่อนมันจะไม่ได้ยินเสียง metronome อืม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งนี่คือดีดลงอย่างเดียวดีดจังหวะตบก่อนนะครับเด้อ เอาให้มันแม่นนะครับถ้าผู้ใดฝึกได้นี่ก็คือ เข้าจังหวะได้ง่ายนะครับผมนี่คือพื้นฐานนะครับเด้อ พื้นฐานที่นำพาเขาไปสู่เอ่อไปสู่ไอ้ไอ้เข่าไล่จังหวะกลองในพิณนะครับผม ถ้าฝึกตรงนี้ได้ก็คือเข่าได้ไงถ้าผู้ใดฝึกบ่ได้กับที่เข่าได้ยากนะครับผมให้เขาฝึกตรงนี้ฝึกจังหวะให้มันได้นะครับ สองสามสี่หนึ่งจังหวะติ๊กให้นับเป็นหนึ่งนะครับเด้อ สองสามสี่ ต้องตรงนะครับต้องตรงทุกตัวนะครับ ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กติ๊กต้องดีดให้ตรงทุกตัวนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมผู้ใดฝึกหลายก็ได้หลายนะครับผู้ใดฝึกหลายก็เป็นก็เป็นเร็วกับเข่าเพลงได้เร็วนะครับผม ตรงนะครับผม อ่ ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆโดนเท่าใดห้องดีนะครับสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเขาเล่นเพลงเนี่ยเล่นเพลงเนี่ยช่วงแรกๆมันที่ตรงอยู่นะครับผม พอไปกลางๆเพลงถ้าผู้ใดบ่เคยฝึกด้านเมโทรนอมมาเนี่ย มันที่แซงเพลงนะครับผม <laughs> มันที่มือเขาที่เร็วกว่ากว่าจังหวะอ่ามันที่มันที่มันที่ตรงในช่วงแรกเพราะฉะนั้นเขาฝึกฝึกให้มัน ยาวๆได้ให้มันตรงตลอดเพลงนะครับ บ่มันตรงแต่ช่วงหัวพอเล่นไปแล้ว กลางๆนี่ค่อมไปอีกบ่ได้นะครับเราต้องฝึกอ่านี่ อ่า เห็นไหมครับ ต้องตรงนะครับ ตรงทุกเม็ดนะครับดีดลงอย่างเดียว สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งอ่าอันนี้คือการฝึกสมาธินะครับผมเป็นสิ่งที่ดีอีกนะครับเขาได้หลายอย่างนะครับฝึกสมาธิ ฝึกความนิ่งนะครับฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกการ control มือขวาให้มันถึงกับสายเดียวนะครับผม ให้ดีดแคบๆนะครับเด้อไม่ต้องดีดกว้างแบบนี้ไม่ต้องดีดลงแบบนี้ ให้ดีดแคบๆให้ดีดลงน้อยเดียวเราก็ เนี่ยให้ดีดให้มันอยู่ใกล้ๆสายนะครับผมพร้อมที่จะดีดขึ้นนะครับผมดีดนิดเดียวนะครับลงนิดเดียว ตามจังหวะนะครับ อ่าบัดนี้พอเขาคุ้นเคยแล้วเนาะครับเนาะพอเขาพอได้แล้วบัดนี้ มันที่เป็นจังหวะยกนี่บัดนะครับตบยกนะหนึ่งและสองและสามและสี่บัดนี้เนี่ย อ่าบัดนี้เนาะอ่าเมื่อกี้เขาดีดลงอย่างเดียวบัดนี้ดีดขึ้นน้ำนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งอ่า มีการดีดขึ้นดีดลงครับบัดเนี่ยหนึ่งดีดขึ้นนี่แหละคือจังหวะยกขึ้นจังหวะยกนะครับผมหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งตามจังหวะนี่นะครับเด้ออ่า สองสามสี่หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ ต้องเท่ากันนะครับจังหวะเนี่ย ต้องเท่ากันนะครับผมสัดส่วนของตัวโน้ตต้องเท่ากัน อ่า เขาได้สองแบบฝึกหัดแล้วนะครับมือเนี่ยสองแบบฝึกหัดแล้ว ตรงครับต้องตรงนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกหลายแต่ในห้องดีนะครับผม ถ้าก็ตบไปน้ำตบไอเหยียบตีนไปน้ำครับผมไอเหยียบเคาะจังหวะไปน้ำ อืม สังเกตได้ว่าถ้าผู้ใดฝึกฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันที่ค่อมนะครับมันที่ค่อมนะครับนั่นแหละคือเขาฝึกบ่ได้บ่ได้ถึงนะครับต้องอย่าให้ค่อมนะครับ ปัญหาที่เกิดก็เกิดจากตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ฝึกตรงนี้เวลาเข่าดนตรีเลยค่อมโดดไปโดดมานะครับว่าตรงนะครับผม อ่า นี่คือความแม่นยำที่สุดเขาใส่เป็นมาตรฐานสากลนะครับผม ถ้าผู้ใดรู้สึกว่ามัน มันเร็วไปเขาก็ลดความเร็วลงได้นะครับผม ลดความเร็วเอาจากหกสิบนะครับเนาะมาตรฐานที่เล่นต่ำสุดซาตัวก็ที่มีหกสิบนะครับผมซึ่งมันก็ปรับได้ละสามสิบสี่สิบได้เบิดมันต้องที่ซาครับ อันนี้ผมลองเบิ่งหกสิบเบิ่ง หกสิบเนาะหกสิบ สองสามสี่ อ่า สองสามสี่หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและ อ่านี่ครับฝึกไปเรื่อยนะครับเด้อ อันนี้คือเทคนิคที่ นักดนตรีมืออาชีพเพิ่นใส่กันนะแม้แต่ในไอ้ในห้องอัดก็ต้องใส่ตัวนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นดนตรีมันก็ต้องตรงกันทุกทุกชิ้นนะครับผม อ่า บัดนี้ถ้าผู้ใด รู้สึกว่าอ่า ได้ละมีความสามารถนับจังหวะได้ละก็ดีดตรงจังหวะปุ๊บ สามารถ speed ความเร็วนะครับผม speed ความเร็วไปลองเบิ้งเอาร้อยหนึ่งแล้วครับเนาะอ่าเบิ้งความเร็วจากร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะครับผมอ่าลองเบิ้งนะครับผม ลองเบิ้งหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีเห็นปะร้อยครั้งมันก็สิเร็วขึ้นนะครับวะเนี่ยเร็วขึ้น หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่ามันจะเร็วขึ้นนะครับว่า ช่วงจังหวะติ๊กเนี่ยจังหวะหนึ่งเนี่ยเขาเน้นก็ได้เน้นยัง เน้น ติ๊ก หนึ่ง หนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งอ่า ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าคล่องแล้วบาทนี้คล่องแล้วเอาไปอีกครับเอาจาก เอาร้อยยี่สิบนะครับเนาะ ลองเบิ้งร้อยยี่สิบเบิ้ง อ่า อ่ะ ร้อยยี่สิบก็เฉลี่ยขึ้นนะครับผม น่านี่แหละมันมันที่มามีผลกับตรงนี้นะครับ อ่าไอ้ห้อยอย่าเพิ่งไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตรงนี้อีกให้ดีให้มันตรงก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งและสอ และสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง ฝึกมือขวาก่อนครับฝึกมือขวาก่อน แตก อ่า ให้สนุกนะครับให้สนุกกับการฝึกและอย่าเครียดอย่าเครียด <laughs> อดีตให้มันตรงนะครับอืมเดี๋ยวผมจะพามาให้มันเข้าจังหวะแบบไหนนะครับผม อ่านี่มันจะมามีผลกับตรงนี้อ่า มาดิลองร้อยสามสิบเบิ้งครับป่ะเนี่ย ร้อยสามสิบกับที่เลี้ยวกันอีกนะครับผม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง นะก็ที่เลี้ยวขึ้นเลย นะแล้วมันจะลงอย่างแบบพอดีติ๊กทางเขาฝึกให้มันคล่องนะครับมันจะเป็นอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติ หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม อ่ะติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอก นะมือขวาเป็นหลักเห็นปะ อ่านี่ครับนี่ครับนี่ ประมาณนี้ อ่าถ้าผู้ใดมีความสามารถอีกนะครับตอนนี้เพิ่น ท้าทายกันไปถึงมือพิณเพิ่นท้าทายกันไปถึงร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบครั้ง <laughs> กองเลี้ยวร้อยแปดสิบนี่ก็ โอ้สุดยอดนะครับเคยเห็นเพิ่นเล่นนะครับแต่ผมยังไม่ถึงหรอกครับผมก็ ร้อยสี่สิบนี่ก็ไปบ่ได้แล้วครับผมเนาะลองร้อยสี่สิบเบิ้งนะครับอาจารย์ อ่าร้อยสี่สิบเบิ้ง อ่ะ ให้ให้ทายจังหวะติ๊กคือจังหวะหัวมันนะครับหนึ่งอ่ะติ๊ก อ่าร้อยสี่สิบนะครับ เพิ่มมาอีกร้อยหกสิบครับลองเบิ่ง ลองประสิทธิภาพเจ้าของเบิ่งว่าที่ฮอต ฮอต <laughs> เท่าไหร่นะครับผม ร้อยหกสิบนะครับความเร็วที่ร้อยหกสิบนะครับลองเบิ่งนะครับผม ความเร็วที่ร้อยหกสิบอาจารย์เบิ่ง อ่าลองเบิ่ง โอ้มันเร็วขึ้นเรื่อยนะครับผม ให้ท่าจังหวะติ๊กนะครับในการหัวให้ลงจังหวะที่หนึ่งนะครับผม ติ๊กอ่ะ หนึ่งสองสามสี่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  อ่าร้อยหกสิบพอยไปได้ครับผม ลองเบิ้งร้อยแปดสิบเบิ้งครับอาจารย์ <laughs> ลองร้อยแปดสิบเบิ้ง ไปรอดบ่นะครับผม ลองท้าทายของเจ้าของเบิ้งเรื่อยๆนะครับเด้อ ลองลองท้าทายเริ่มจากหกสิบก่อนหกสิบไปเรื่อยถ้าพูดได้หกสิบ ไปเจ็ดสิบเจ็ดสิบผ่านแล้วไปแปดสิบนะครับได้เร็วเท่าใดห้องดีนะครับมันยี่เฮ็ดให้เราฝึก ความเคยชินของมือขวานะครับเราห้องกับชินเล่นตรงจังหวะเวลาไปเล่นร่วมกับผู้อื่นเล่นร่วมกับวงอย่างเงี้ยครับผมมันนับจังหวะได้นะครับผมเขามันถึกนะครับผม ร้อยหกสิบไปแล้วลองร้อย ร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะอ่าไปทีละสิบนะครับร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่าเริ่มยากแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเริ่มเริ่มยากแล้วร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเริ่มติดแล้วครับร้อยเจ็ดสิบเพราะหัวเขาติด เขาติดเขาก็ต้องฝึกฝึกจังหวะนั่นนะครับฝึกฝึกที่ความเร็วเขาติดอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่เขาต้องฝึกความเร็วไอ้ตรงนั้นหันผ่านก่อนนะครับผม เขาเขาติดตรงไหนเขาต้องฝึกตรงนั้นอันนี้ผมติดอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบบ่สามารถที่สิไปได้ เอาลองลงร้อยแปดสิบนะครับผม ลองร้อยแปดสิบ อ่าร้อยแปดสิบนะครับผม ว่าจะเลี้ยวขึ้นนะ หนึ่งสองสามสี่ โอ้เร็วเกินนะครับผม ไปไปบ่ไหวนะ ร้อยแปดสิบไปบ่ไหวต้องฝึกอีกนะครับผม อ่าผมก็คิดได้อยู่แค่ร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะอ่า อาจารย์หลายๆท่านเพิ่นก็ไปแล้วร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบไปแล้วนะครับผมสองร้อยก็มีคนละคนเล่นนะครับผมคือเทพแล้วนะครับเป็นลายพิณสองร้อยนี่ก็ สุดยอดร้อยแปดสิบผมก็ว่า เริ่มติดติดแล้วนิ้วพันกันแล้วนะครับ ผมบัดนี้เขาสิมาเข่านะครับเข่าจังหวะพิณเข่าแบบใดนับแบบใดนะครับผม อืม เขาเปิดเขาเปิดไปยาวๆเลยนะครับเปิดไปยาว ติ๊ก ดึง ดึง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 อ่าเบียดหมอลำเนาะ เนี่ยก็นับตึกตึก อ่ามันจะลงลงติ๊กพอดีติ๊ก ให้เอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้ครับสำหรับมือใหม่ให้เอาซ้ำนี่ก่อน นี่นะครับผม อ่ะให้เอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้ครับผม เอาหัวลำเพลินเนาะครับเนาะนะผมสิแนะนำหน่อยหัวลำเพลิน อ่าสายสองนะครับผมสายเปล่าก่อน ดีดสองเทียดีดลงสองเทียนะครับ ดีดลงสองเทียแล้วก็มานิ้วซี่ช่องที่สามสายสองนะครับเด้อ นะ อ่าแล้วก็ตบตบนิ้วนะไอ้ตบนิ้วนางนะครับนิ้วนางมาช่องที่สี่นะครับผม อ่าคือยังดีดดีดเทียเดียวได้โน้ตสองตัวนะครับผมเอิ้นว่า hammer on นะครับผม อ่าแล้วไปดีดลงสายหนึ่งสายเปล่านะครับผม อ่าหัวลำเพลินนะครับเด้อหัวลำเพลิน ดีดลงสองเทียนะครับผมตามจังหวะ เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับให้ฝึก control ซ้ำนี่ก่อนนะครับผมลองลองลองเข่าจังหวะเบิ้งนะครับ นะหนึ่ง อ่า ทันไหมครับ ที่ อ่าพอได้แล้วเขาเพิ่มเพิ่มโน้ตเข้ามาก็ได้อ่าแต่แต่ผมอยากให้ฝึกไอ้นี่ก่อนมันก็สิบ่งง อ่าฝึกไปเรื่อยครับให้มันลงจังหวะติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยฝึกไปเลยครับผม อืม ให้มันลงจังหวะติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยครับผม อ่า พอได้ป่ะครับจังหวะพื้นฐานเนาะเอาพื้นฐานก่อนนะครับอย่าอย่าเฝ้าไปเร็วนะครับผมให้ดีแต่มันถือก่อน ให้ดีจังหวะนี้ให้มันตรงก่อนนะครับพอตรงได้แล้วเขาก็ไปนะครับ พอคุณเคยแล้วมือขวามันก็ที่สั่งการเองนะครับสั่งการว่า มันเคย เคยเฮ็ดแบบนี้มือขวาเคยแบบนี้มันก็จำมือขวามันก็ที่จำมันก็ที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเป็นสัดส่วนที่ตรงนะครับผมอ่า นี่คือพื้นฐานการฝึกการดีดเข่าจังหวะเนาะครับเนาะอ่า ตอนนี้ลองลองเพิ่มความเร็วเข้าไปนะครับ ความเร็วเข้าไปอีกนะครับเอาจากร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาจากร้อยหนึ่ง อืมลองลองฝึกเข่าจังหวะเบิ้งนะครับเปิดไปเรื่อย อ่าฝึกไปเรื่อยครับฝึกไปเล่นไปแบบนี้เอาจากกระซ่าก่อนนะครับผมฝึกให้มันตรงนะครับผม ให้มือขวาจำนะครับให้มือขวามันจำได้จำของมันเองนะครับ แต่ว่าต้องใส่เวลาแน่ด้วยครับเด้อสำหรับมือใหม่ใส่เวลาแน่ สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็ที่เร็วแน่นะครับผม อ่า basic มันมาจากมือขวานะครับ basic มาจากเขาฝึกมือขวาให้มันตรงก่อนนะครับมือซ้ายเดี๋ยวมันสิมาเองนะครับฝึกมือขวาให้มันตรงนะครับ อ่าฝึกมือขวาให้มันให้มันจำนะครับผม อ่าครับผมกะสิประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผม สิประมาณนี้นะครับในการฝึกนะครับให้เฮา อ่า ตั้งใจฝึกนะครับตั้งใจฝึกอย่าอย่าข้ามอย่าข้ามเด็ดขาดนะครับเรื่องจังหวะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเฮาที่สามารถไปเล่นแจมกับผู้อื่นได้ไปเล่นร่วมกับผู้อื่นได้นะครับอ่าเล่นไซซาวก็ง่ายนะครับบ่มีคอมบ่มีหยังถ้าเฮาฝึกอย่างถูกวิธีนะครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ที่ส่งท้ายกันด้วยลายพิณคือเก่าเนาะครับเนาะ